สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มาเจอกับพี่ลิต้าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนเฉลยข้อสอบ A-level เคมีปี 66 ไปด้วยกันพร้อมกับแทรกทริคแทรกเนื้อหาต่างๆเยอะมาก ใครที่ยังไม่ได้ดูข้อกันก่อนอย่าลืมไปดูได้ใน YouTube นี้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมโหลดชีตมาทำโจทย์ไปพร้อมๆกันค่ะ มาดูข้อที่ 13 กันต่อ ไดไนโตรเจนเพนทอกไซด์ก็คือ N2O5 เป็นของแข็งที่สลายตัวได้ ไนโตรเจนไดออกไซด์คือ NO2 และแก๊สออกซิเจน ถ้าเราเก็บ N2O5 6 โมลในภาชนะ 10 ลิตร แล้วปรากฏว่าพอที่สมดุลน่ะจะเหลืออยู่ 5 โมล คือการที่เราเห็นคำว่าสมดุลนี่ชัดเลยว่าข้อนี้คือบทสมดุลนะคะ เขาบอกว่าปฏิกิริยาการสลายตัวเนี่ยที่ดุลแล้วจะมีเลขสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนเต็มที่น้อยที่สุด ขอดุลเลยดีกว่า N2O5 ที่เป็นของแข็งจะกลายเป็นแก๊สไนโตรเจนไดออกไซด์และแก๊สออกซิเจน คือเวลาที่เป็นบทสมดุลเนี่ยเป็นของแข็งหรือเป็นแก๊สหรือเป็นของเหลวต้องเขียนออกมาให้ชัด เพราะว่าของแข็งกับของเหลวที่เป็น solid กับ liquid อ่ะมันจะไม่แทนลงไปในค่าคงที่สมดุล เลยต้องระวังนิดนึงนะ ต้องระวัง อันนี้เตือนไว้ก่อน ทีนี้ดุลสมการก็จะได้เป็น คือถ้าตอนแรกเราดุลไนโตรเจนเฉยๆ ก็จะต้องใส่ 2 ฝั่งขวา แล้วก็ออกซิเจนจะกลายเป็น1ส่วน2แบบนี้ แต่มันยังไม่ใช่จำนวนเต็ม ดังนั้นเราก็ขอคูณ 2 เข้าไป ก็จะเป็น 2 4 1 นะคะ นี่คือดุลสมการเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ปกติบทสมดุลเราจะตั้ง 3 บรรทัด คือเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงสมดุล แต่ว่าพี่ขอย่อเป็นเริ่มเปลี่ยนแล้วก็สมดุลนะ เริ่มต้นเนี่ยมี N2O5 อยู่ 6 โมลในภาชนะ 10 ลิตร ก็คือ 6 หาร 10 คือ 0.6 โมลาร์ ส่วนผลิตภัณฑ์ตอนแรกยังไม่มี ปรากฏว่าพอที่สมดุลจะเหลือสารนี้แค่ 5 โมล ก็คือจะเหลือแค่ 0.5 โมลาร์นั่นเอง 0.5 โมลาร์ แสดงว่ามันเปลี่ยนแปลงไป 0.1 โมลาร์นะคะ ทีนี้พอเราได้บรรทัดที่เปลี่ยนปุ๊บ ถ้าเรารู้ว่าสารตั้งต้นหายไปเท่าไหร่ เราก็จะรู้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นได้เนาะ เพราะว่ามันมีความสัมพันธ์กันตามสัดส่วนก็คือตัวเลขดุลสมการ แสดงว่าถ้า N2O5 หาย 0.1 NO2 จะเกิดขึ้นมา 2 เท่าค่ะ ก็คือเป็น 0.2 และออกซิเจนจะเกิดขึ้นมาแค่ 0.05 ดูสัดส่วนตามเลขดุลสมการเลย ดังนั้นที่สมดุลจะมี NO2 อยู่ 0.2 โมลาร์ ออกซิเจน 0.05 โมลาร์ พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ เราก็จะสามารถนำที่สมดุลมาแทนหาค่าคงที่สมดุลได้แล้ว โดยวิธีการแทนค่าคงที่สมดุล ค่า K คือความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์เนาะ ยกกำลังเลขดุล หารด้วยสารตั้งต้น ยกกำลังเลขดุล แต่เราจะไม่คิด N2O5 เราจะไม่เขียนแบบนี้ลงไป เพราะอะไร เพราะว่า N2O5 เป็นของแข็ง ของแข็งไม่นำมาคิดในค่าคงที่สมดุล โอเคนะ ของแข็งไม่นำมาคิด ดังนั้นค่า K ของเราก็จะเป็นแค่ 0.2 ยกกำลัง 4 คูณกับ 0.05 ซึ่งมันก็จะเหมือนกับว่า 0.2 กำลัง 4 มันคือ 16 นะคะ คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 4 แล้วก็เหมือนคูณกับ 5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 2 ก็จะเป็น 80 คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 6 หรือว่า 8 คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 5 นั่นเอง ข้อนี้ไม่ใช่โมลาร์ ไม่มีหน่วยนะ ไม่มีหน่วย ค่าคงที่สมดุลไม่มีหน่วย อันนี้ก็จะได้ตอบ choice ที่ 1 นั่นเอง ก็คือ 8 คูณกับ 10 ยกกำลังลบ 5 ประมาณนี้อ่ะ ทีนี้พี่ขอทวนให้เพิ่มนิดนึงก็คือตรงไดไนโตรเจนเพนตอกไซด์เนี่ยค่ะที่เขาเขียนว่าเป็นแบบ N2O5 ก็คืออยากจะทวนแค่ว่าวิธีการอ่านสารประกอบโคเวเลนต์เราจะต้องอ่านเลขห้อยด้วยเนาะอ่านพวกไดอ่านพวกเพนตะลงไป เพนตะเจอออกซิเจนก็กลายเป็นเพนตอกไซด์อะไรอย่างนี้ ไนโตรเจนไดออกไซด์ก็เหมือนกันก็อ่านไดหน้าออกซิเจนแต่ถ้าข้างหน้าเป็นเลขหนึ่งอ่ะหน้าไนโตรเจนเป็นเลขหนึ่งหมายถึงว่าเราก็หมายถึงว่าไนโตรเจนห้อยหนึ่งเราก็ไม่ต้องอ่านเลขห้อยของไนโตรเจนนะคะ ประมาณนี้ สู้ๆทุกคนลุยกันต่อข้อถัดไปก็ยังอยู่ในโซนบทสมดุลเหมือนกัน ข้อที่ 14 เมื่อบรรจุแก๊ส A2 ความดัน 1 บรรยากาศ อันนี้คือ P เนาะ แล้วก็ความดันของ B2 เนี่ยเป็น 1 บรรยากาศ ก็คือเป็นความดันของ B2 ที่อุณหภูมิ T เคลวินจะเกิดปฏิกิริยาดังสมการ และพบว่าที่สมดุลเนี่ยแก๊ส AB มีความดัน 0.4 บรรยากาศ จากนั้นรบกวนสมดุลโดยการเพิ่มความดันของ A2 ลงไปอีก แล้วเขาก็ถามถึงว่าที่สมดุลใหม่ AB จะเป็นยังไง และค่าคงที่สมดุลจะเป็นยังไง ทีนี้ถ้าเราไปแคร์ที่สมดุลใหม่อะเราก็ต้องไปดูหลังจากที่เราแบบรบกวนสมดุล แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องค่าคงที่สมดุลเนี่ย ทั้งก่อนที่เราจะเติมสาร A ลงไปเพิ่ม กับก่อนที่เราจะเติมสาร A เพิ่ม ค่าคงที่สมดุลมันเท่ากันเนาะ เท่ากันที่อุณหภูมิเดียวกัน ที่ T เดียวกัน ดังนั้นขอคิดค่าคงที่สมดุลก่อนเลย A 2บวกกับ B 2แล้วกลายเป็น 2AB ปกติเราก็จะตั้งเป็นเริ่มต้น เปลี่ยนแปลง สมดุลเนาะ แต่ว่าข้อนี้เขายังไม่ได้ให้เรามาเป็นหน่วยโมลาร์ ดังนั้นถ้าเราดูจากสูตรแก๊สอะค่ะ PV เท่ากับ nRT ถ้าน้องอยากจะได้เป็นโมลาร์หรือว่าโมลส่วนปริมาตร มันจะเป็น P ส่วน RT มันจะเป็นความดันส่วน RT ดังนั้นตอนเริ่มต้นเนี่ย A จะมีอยู่ 1 บรรยากาศส่วน RT B ก็จะมีอยู่ 1 บรรยากาศส่วน RT อันนี้คือโมลาร์นะคะ นี่คือความเข้มข้นในหน่วยโมลาร์ ส่วน AB ตอนแรกยังไม่มี แล้วที่สมดุล AB อ่ะกลายเป็น 0.4 ใช่ไหม ก็ต้องหาร RT เหมือนกัน ถ้าเราอยากจะได้เป็นโมลาร์ ดังนั้นถ้าเรารู้ว่า AB เกิดขึ้นมา 0.4 เราก็จะรู้เลยว่า A2 กับ B2 ก็หายไปอย่างละ 0.2 หายไปอย่างละ 0.2 ก็คือจะเหลือที่สมดุลอยู่แค่ 0.8 1 ลบ 0.2 ก็คือ 0.8 แล้วเราก็จะนำความเข้มข้นที่สมดุลตรงนี้ค่ะ มาคิดหาค่าคงที่สมดุลได้ ซึ่ง RT ก็ไม่ต้องคิดด้วยเพราะเดี๋ยวมันตัดกัน เนี่ย ค่า K ก็จะเป็น AB กำลังสองหาร A 2กำลังหนึ่ง B 2กำลังหนึ่ง ก็จะได้เป็น 0.4 หาร RT ยกกำลังสองหารด้วย 0.8 หาร RT กำลังหนึ่งใช่ไหม แต่มันเจอกัน 2 ตัวก็คือเป็นกำลังสอง เพราะว่าอันนี้เป็น 0.8 เท่ากัน ดังนั้น เวลามันตัด RT ปุ๊บเนี่ย ข้างบนก็จะเหลือ 0.4 กำลังสองหาร 0.8 กำลังสอง ก็คือกลายเป็น 1 ส่วน 2 กำลังสอง หรือว่า 0.25 นั่นเอง ข้อนี้ก็จะพบว่าค่าคงที่สมดุลเนี่ยเป็น 0.25 เราแทนถูกแล้วนะ เพราะว่าทุกตัวเป็นแก๊สแทนในค่าคงที่สมดุลได้หมดเลย แก๊สกับ aqueous ที่เป็น AQ อะค่ะ แทนในค่าคงที่สมดุลได้ ได้ค่า K แล้วทีนี้ความเข้มข้นของ AB ควรจะเป็นยังไงหลังจากที่เราเติม A จริงๆน้องไม่จำเป็นต้องคิดเลขก็ได้ น้องดูแค่การรบกวนสมดุลแบบแนวโน้มเฉยๆว่า ถ้าเราเติม A2 เข้าไป สมดุลเนี่ยมันจะต้องพยายามปรับตัวในทิศทางตรงข้ามกับสิ่งที่เราทำ ก็คือถ้าเราเติม A2 สมดุลจะแบบเอาละ ฉันจะต้องลดความเข้มข้น A2 วิธีการลดก็คือมันก็จะเอา A2 ไปทำปฏิกิริยากับ B2 แล้วเปลี่ยนเป็น AB แสดงว่าถ้าเราเติม A2 เข้าไปอ่ะ เดี๋ยวสุดท้าย AB มันควรจะเพิ่มขึ้น เพราะสมดุลมันจะเลื่อนไปทางขวามือนะคะ หลังจากเราเติม A2 เข้าไป สมดุลจะเลื่อนไปทางขวามือ ดังนั้นข้อเนี้ยสุดท้าย AB ความเข้มข้นมันจะมากขึ้น มากกว่า 0.4 ส่วน RT ข้อนี้ก็เลยตอบช้อยส์ 2ได้เลย จะเห็นได้ว่าข้อ 14 เนี่ยเป็นการวัด concept มากกว่าการคิดเลขยากๆ อย่าลืมทวนนะ ค่าคงที่สมดุลคิดยังไง การรบกวนสมดุลมีผลยังไง แล้วก็ ระวังเรื่องหน่วยดีๆ หมายถึงว่า หน่วยบางทีเป็นโมลาร์หรือยัง หรือว่าสถานะของสารต่างๆ เนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้อ 15 กันต่อ หินปูนแคลเซียมคาร์บอเนตสลายตัวในภาชนะปิดที่อุณหภูมิสูงได้ปูนขาวที่เป็นแคลเซียมออกไซด์และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ โดยปฏิกิริยาดังสมการนี้เลยเดลต้า H เป็นบวก แสดงว่าเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน โอเคปะ การที่มันเป็นบวกคือดูดพลังงาน เขาถามว่าเมื่อปฏิกิริยานี้เข้าสู่สมดุลแล้ว ผลของการกระทำหรือรบกวนสมดุลในข้อใดถูกต้อง ก็คือ เรามาดูกันว่าเรื่องของสมดุลเนี่ยมีปัจจัยอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างนะคะ หนึ่งเลย การบดหินปูนจะทำให้ค่าคงที่สมดุลเพิ่มขึ้นหรือเปล่า คือค่าคงที่สมดุลเกี่ยวข้องกับอุณหภูมิเพียงอย่างเดียว โอเคปะ เราเปลี่ยนอุณหภูมิถึงจะเปลี่ยนค่าคงที่สมดุลได้ ดังนั้นการบดหินปูนไม่เกี่ยวข้องนะคะ ถัดมาการเติมตัวเร่งของปฏิกิริยาจะทำให้ปฏิกิริยาไปข้างหน้าเพิ่มขึ้นหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่เกี่ยว ตัวเร่งเนี่ยเป็นตัวที่มีความเกี่ยวข้องกับ อัตรา ตัวเร่งทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเพิ่มขึ้น แต่ว่าไม่เกี่ยวกับสมดุล แต่สมดุลเท่าเดิม เหตุผลที่มันทำให้อัตราเพิ่มขึ้นได้ เพราะว่ามันไปลดพลังงานกระตุ้นหรือ EA นั่นเอง อันนี้จำเพิ่มหน่อยเนาะบนอัตรา ทีนี้ ข้อ 3 ต่อการเพิ่มอุณหภูมิจะทำให้ค่าคงที่ของปฏิกิริยานี้เพิ่มขึ้น อันนี้ถูกต้องเลย เพราะว่า อุณหภูมิเป็นปัจจัยเดียวที่จะทำให้ค่าคงที่สมดุลเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงได้ ทีนี้จะรู้ได้ยังไงว่าต้องเพิ่มหรือลดอุณหภูมิก็คือ ถ้าสมมุติว่าเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงาน ถ้าเป็นปฏิกิริยาดูดพลังงานนะคะ การเพิ่มอุณหภูมิเนี่ย จะทำให้ค่าคงที่สมดุลเพิ่มขึ้น จะทำให้ค่า K เพิ่มขึ้น แต่ถ้าสมมติเป็นปฏิกิริยาที่ดูดพลังงานแล้วเราไปลดอุณหภูมิเนี่ย ไปลดอุณหภูมิ ค่า K จะลดลง แต่สำหรับปฏิกิริยาที่เป็นคายพลังงานเนี่ย มันจะสลับกันนะคะ วิธีจำง่ายๆก็คือถ้าน้องลองดูในสมการว่ามันดูดพลังงานไอ้178เนี่ยอยู่ทางซ้ายมือ เวลาเราเพิ่มอุณหภูมิก็เหมือนเพิ่มพลังงานตรงนี้ ปฏิกิริยาก็จะไปข้างหน้ามากขึ้น ค่า K ก็เลยเพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนข้อ 4 กับข้อ 5 ของข้อนี้ก็ผิดเหมือนกัน เพราะอะไร ข้อ 4 เนี่ย การลดปริมาตรภาชนะจะทำให้ความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ที่สมดุลใหม่เพิ่มขึ้น ปกติแล้วนะคะ ปริมาตรเนี่ยหรือความดันจะเกี่ยวข้องกับ ปฏิกิริยาที่มีแก๊สเป็นองค์ประกอบ ถ้าเราลดปริมาตรมันคือการเพิ่มความดัน ทีนี้เวลาความดันมันเยอะๆเนี่ย ระบบของเราจะปรับตัวไปในทิศทางที่มีจำนวนโมลของแก๊สน้อยกว่า ดังนั้นคาร์บอนไดออกไซด์จะลดลง เพราะว่าอะไร เพราะว่าฝั่งขวามือมีแก๊สอยู่ แต่ฝั่งซ้ายมือโมลแก๊สเป็นศูนย์เลย แสดงว่าระบบก็จะปรับไปในทิศทางที่มีโมลแก๊สน้อยลง ความดันมันจะได้ลดลง ส่วนข้อ 5 การดูดแก๊สบางส่วนออก จะทำให้ความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ที่สมดุลเนี่ยเพิ่มขึ้น คืออย่างนี้ การดูดแก๊สก็คือดูดคาร์บอนไดออกไซด์ออกอะน้องบางคนอาจจะคิดว่าพี่ก็ดูดคาร์บอนไดออกไซด์ออกไง เดี๋ยวระบบมันจะปรับตัวมาข้างหน้ามากขึ้น คาร์บอนไดออกไซด์จะเกิดมากขึ้น คือระบบจะปรับตัวมาข้างหน้าจริงๆ แต่คาร์บอนไดออกไซด์จะไม่ได้เพิ่มขึ้น เพราะว่าคาร์บอนไดออกไซด์เพิ่งดูดออกไปนะคะ ต่อให้มันเพิ่มขึ้นมา มันก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นมามากเท่าเดิม ไม่มีทางมากกว่าเดิมด้วย ดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ choice 3นั่นเอง ประมาณนี้นะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนเกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่อสมดุล แล้วก็ปัจจัยผลที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีด้วย เพราะว่าน้องจะงงกันหลักๆก็คือตัวเร่งกับพลังงานเนี่ยแหละว่าการดูดพลังงานดูดความร้อนเนี่ย ถ้าเป็นอัตรายังไงอัตราเพิ่มเสมอ ใช่ไหม อัตราเนี่ยการเพิ่มอุณหภูมิเพิ่มพลังงานอัตราเพิ่มเสมอ แต่สำหรับสมดุลมันไม่ได้เป็นเช่นนั้น ต้องดูว่าปฏิกิริยาของเราเป็นดูดพลังงานหรือคายพลังงาน ในขณะที่เรื่องของ ตัวเร่งเนี่ยก็คืออย่างที่บอกไปว่าเกี่ยวกับอัตราเพิ่มอัตราแต่ว่าไม่เกี่ยวกับสมดุลนะคะ ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนสู้ๆนะถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ทักมาคุยกันได้หรือถ้าใครสนใจจะเรียนคอร์สเต็มๆด้วยกันพี่ก็ติวทั้งของเข้ามหาวิทยาลัยแล้วก็สอวนทั้งสองอันนี้มาปรึกษาพี่ได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ